ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องวัยรุ่นดูไบ นาเซเอก ตอนแรกบอกยำหมักไปไปมามาดินเละเอาเลยครับแต่ผมก็เอารถขึ้นไปซะแล้ว ไม่รู้ครับ เดี๋ยววันนี้มาดูรถแคมป์เขาวิ่งกัน เจนหนึ่งนะครับ แล้วก็เจเอก เอกบุรเบิด เอกบุรเบิดเดี๋ยวลองถามก่อนจะเอาไง นี่ครับรถช่าง ทำไมวิ่งใส่ๆกันมานะ ครับ สรุปรีดเลย <laughs> อย่างชอบ นี่ครับเอก กดแล้ว เออดูแล้วตอนแรกเป็นดินไถไว้นะแล้วเขาก็มาปั่นอีกรอบนึงแล้วทีนี้ กลัวว่าไม่เละตอนแรกว่าจะย่ำอ่ะ ทีนี้เปลี่ยนใจครับเห็นมันเละกันเลยบอกว่ารีดเลย เดี๋ยวสอนมีธุระนะครับกลับบ้านก่อน หนีกลับ รีดเลยนะครับ ก็ มาดูกัน กดไปให้ควันท่วมครับ นี่รถช่างดับอีกแล้วดูกันรถช่างเป็นไร เจ็ดหนึ่งครับผม กดแล้ว นะเสียเอกเองเลยนะครับนานี้ ก็ขณะนี้ก็เป็นเวลาสิบหกนาฬิกา ไอ้สามสิบ กว่านาทีนี่เนี่ยตอนที่ถ่ายเริ่มถ่ายนะ แรงจริงๆ ก็รีดเลยนะครับก็วันนี้ ก็อยู่ทุ่งนนแคเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวผมก็ต้องเอารถลงมารีด เพราะว่าเสี่ยเอกบอกรีดเลย ก็ไปแช่ข้าวแล้วครับ กดกันไปแล้ว เราข้างขันมา เดี๋ยวลองตะโกนถามว่า รีดเลยหรือเปล่า อืมอืมอืม เดี๋ยวถามก่อน รีดเลยไง รีดเลย รีด แล้วต้องถอยลงมาอีกเลย จะรู้ไหมล่ะก็ตอนแรกบอกย่ำมากอ่ะ โอ้ตายเลยฮะ
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเราไปไปนู่นไม่ทันเลยดิ
อ๋อเสี่ยเอกบอกรีดเลยนะครับแล้วไปแกล้งเสี่ยหนึ่งทำไมนะ
บอกแล้ว
ฮะถอยหลังลงใหม่นะครับ
ถอยไม่ได้มันมีกระดาน
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เอาจะเอากระดานที่ไหนอ่ะ
เป็นอย่างอุ้ย น้ำมันรั่ว
งั้นลงมาแนะเนี่ย เออเราต้องถอยลงมาทำไง
เช้าบางแจ็คเตือนไปแล้วนะครับว่าอะไรนะ รั่ว บอกเดี๋ยวก็มาโดนท่อรั่วครับโดนท่อรั่วจริงๆรั่ว กำลังกดสองสามทีรั่วเลยครับ ก็เป็นสายนี่นะ นี่ โดนท่อรั่ว นี่ครับถังใหม่ฝาใหม่โอ้โห ไปไหนนะ ไล่ไปไหนล่ะ <laughs> เอ๊ะทำไมแกล้งเสียงอ่ะนะ อะไรครับ <laughs> เสกบอกชี้เนินๆเจหนึ่งไปแล้ว ก็เอารถขึ้นมารีดนะครับ เอาบอกแล้วเอาไม่ทันเพราะว่าเราข้ามฝั่งเขามัง บอยกดมาเลยบอยกดมาเลย เอ้ยบอยจอดออกตัว เอ้ยจอดออกตัวเว้ย โอ้ น่าดูครับ มีจอดออกตัวด้วย เจนหนึ่งครับเจนหนึ่งจอดออกตัวด้วย ก็ แล้วของนาใจยีครับซื้อเครื่องดื่มมาแล้ว บังกระดานไหมนะ
ดูมา นั่งเป็นกำลังใจ
ไม่ได้ ฮะ
บาทเดียว
สอนมีธุระไปตะพานหิน ไม่รู้อ่ะบอกไปเอาชุดอะไรกันไม่รู้ นี่ครับ
ตัวตัว
ชุดโกโกวา ฮะเอาชุดโกโกวา <laughs> นี่ครับ เต็มระบบอีกแล้ว ก็ <laughs> โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้